แก่แล้วหันทีเซเลย
อนุญาตยกเลิกการจองในตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเช็คนิดนึงมีตรงไหนที่ไม่มีคนนั่งบ้างไหมเอ่ยมีไหม ตอนนี้เราขออนุญาตยกเลิกการจองแล้วนะคะ ต้องขอยกเลิกการจองแล้วนะตามที่เราแจ้งไว้นะคะแล้วก็ตอนนี้ มีแม่ๆคนไหนอยากนั่งไหมคะ อยากนั่งอยู่เนอะเดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้มาเติมให้โอเคไหม ใครโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวแม่ๆท่านไหนอยากจะนั่งนะเดี๋ยวเราจะให้ตั้งแถวสองฝั่งค่ะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะหลังตรงหน้าชิงช้าสวรรค์เลยต่อแถวรอได้เลยสองแถวนะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเดี๋ยวจะมีเก้าอี้มาเติมให้นะเพราะว่าวันนี้เชื่อเลยว่าหลายคนอยากจะมา นั่งดูลูกชายแห่งชาตินะคะ น้องไรอันนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เว้นที่ตรงกลางให้นิดนึงแม่ๆไปต่อแถวนะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เอาเก้าอี้มาเติมให้นะ แล้วก็ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยแอบบอกด้านบนนะเห็นชัดมากเลยนะ สามารถนั่งได้นะคะ แต่ว่าอย่าดันนะคะอย่าดันกระจกอาจจะเกิดอันตรายได้ อาจจะนั่งตรงพื้นบริเวณชั้น 2 ได้เลยนะสองฝั่งเลยค่ะ เห็นชัดนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากได้มุมแบบ VIP ชี้เป้านะสองฝั่งได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอทีมงานเราเคลียร์แล้วก็เติมเก้าอี้สักนิดหนึ่งนะจะได้แบบว่านั่งรับชมกันแบบว่าไม่เมื่อยเนาะเพราะว่าแอบเห็น เพลงที่น้องไรอันจะร้องและร้องเยอะหลายเพลงเดี๋ยวเมื่อย <laughs> เดี๋ยวเก้าอี้มาเติมให้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครอยากนั่งนะ แนะนำต่อแถวสองฝั่งนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าแฟตรงจะบอกว่าหน้าด้านหน้าแฟชั่น ด้านหน้าชิงช้าสวรรค์นะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มาเติมให้ น่าจะเติมได้อีกประมาณ 4 แถวนะคะ ได้อีกประมาณ 4 แถวเนาะลูกค้าไปยืนรอด้านหลังได้เลยสำหรับคนที่อยากได้เก้าอี้นั่งนะคะ ก็เห็นใจนะบางคนมากันแบบโอ้โหตั้งแต่ศูนย์การค้ายังไม่เปิดเลยอ่ะมายืนรอกันนะ เพื่อจะมาชมไรอันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะตอนนี้ใครไปห้องน้ำตามเพื่อนเลยนะ อย่างที่แจ้งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยกเลิกการจองทุกกรณีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเดินเช็คนะสักอีกรอบหนึ่ง ใครที่แบบว่าเก้าอี้ว่างๆอยู่นะคะแบ่งปันท่านอื่นนิดนึงนะคะ เข้าใจเลย เพราะว่าหลายคนก็อยากมาดูอยากมาชมอยากมานั่งเนาะแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่เรามีจำนวนจำกัด เนี่ยพยายามและ <laughs> พยายามให้โล่งๆและตรงหน้าเวทีนะคะ ได้เท่านี้จริงๆลูกค้า นะ ต้องขออภัยด้วย อ่ะเดี๋ยวต่อแถวรอเลยสองฝั่งด้านหลังนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเก้าอี้มาใส่ให้ตอนนี้ท่านไหนที่จะนั่งนะ รอแป๊บหนึ่งต่อแถวสองฝั่งได้เลย แล้วก็ใครที่เพื่อนยังไม่มา ไปเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ยตามเลยนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวพอด้านหลังเติมเก้าอี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะขออนุญาต เดินเช็คนะคะ เพื่อให้ท่านอื่นได้นั่งเนาะ บอกตามนัดเลย 15:30 น.อันนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอบบอกกติกาเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเอาของมาให้น้องไรอันเนาะเดี๋ยวเราจะมีให้มอบมาลัยมอบของนะในเพลงที่3เพลงที่3จบปุ๊บเดี๋ยวกิ๊บบอกคิวอีกทีหนึ่งนะจะมีคิวให้แบบว่าไปคล้องมาลัยหรือว่ามอบของให้น้องนะคะแล้วก็เพลงที่6จะมีเพลงที่3กับเพลงที่6 2รอบเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะจะมี2รอบให้เอาของไปมอบให้กับน้องได้บนเวทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้คนเยอะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่มีกระเป๋าทรัพย์สินอันมีค่าเอากระเป๋ามาด้านหน้านะอย่าเอาไปสะพายด้านหลังนะคะแล้วก็พยายามกอดเอาไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยดูเอาสะพายข้างหันมาอีกทีหายไปนะคะเนื่องจากคนเยอะมากวันนี้นะคะยังไงจะได้แบบว่า safe ด้วยนะเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้ากระเป๋าสะพายทรัพย์สินอันมีค่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บค่ะ เอาละค่ะรอบนี้โอ้โหมารอกันแล้วนะคะแน่นอนนะแต่ก่อนอื่นเลยขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่25นะคะที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ของเราแล้วก็รอบนี้แม่แม่พ่อพ่อมารอพบใครคะ ใครเป็น FC น้องไรอันขอเสียงหน่อย โอ้โหสุดยอดใครมาตั้งแต่ศูนย์การค้ายังไม่ได้เปิดบ้าง <laughs> เล่นตอนเย็นนะมาทำไมก่อนมาจองเก้าอี้นะบอกแล้วเนี่ยปีหน้าต้องขอผ้าอ้อมผู้ใหญ่แล้วนะเมื่อกี้พี่ชาคริตเดินมาไม่มีใครเดินไปถ่ายรูปกับพี่ชาคริตเลยนะกลัวโดนแย่งเก้าอี้นะคะแรงมากนะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะตามเวลาใกล้แล้วเราขออนุญาตยกเลิกการจองที่นั่งทุกกรณีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยห้องน้ำห้องน้ำห้ามไปแล้วนะลุกปุ๊บเสียม้าปั๊บนะคะอย่างที่บอกไปว่า 15:30 น.เราจะขอยกเลิกการจองนะคะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานคะช่วยเดินเช็คให้นิดนึงตรงไหนว่างยกมือให้พี่ได้เลยนะยกมือได้เลยมีตรงไหนว่างไหมที่ไม่มีคนนั่งให้เอาของไว้ใต้เก้าอี้นะคะเอาไว้ข้างล่างได้เลยกับข้าว <laughs> อุ่นร้อนใต้เก้าอี้เราได้เลยนะคะ ตรงไหนว่างบ้างยกมือเลยค่ะ ขออนุญาตนะเมื่อกี้บอกแล้วว่า 15:30 น.เราขอยกเลิกการจองแล้วก็ใครไปเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องมานั่งให้พร้อมนะคะเพราะว่าเราอยากจะได้ความพร้อมเพรียงก่อนที่น้องจะเริ่มการแสดงนะวันนี้เข้าใจเลยแม่แม่พ่อพ่ออยากมาดูกันแบบยืนไม่ไหวอ่ะปวดเข่ามีแต่วัยรุ่น18นะคะก็เดี๋ยวต้องแบ่งปันที่กันนิดนึงขออภัยในความไม่สะดวกด้วยจริงๆเราอยากแบบให้นั่งได้ทุกคนนะคะแต่ว่าเนื่องจากที่มีจำนวนจำกัดเนาะก็ต้องขออภัยมาณที่แห่งนี้จริงๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมของเราค่ะกับเทศกาลเที่ยวงานวัดจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันที่7แล้วนะอยู่กันมาตั้งแต่วันที่8นะคะเรายังมียาวๆไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนะ สามารถแวะมารับชมการแสดงที่เวทีมหรสพของเรากันได้เลย วันนี้พบไรอันกาจบัณฑิตนะคะ ลูกชายพรุ่งนี้พบน้องชายไรอันนะคะ น้องลีโอและก็น้องฟอร์ม ใครจะมาดูบ้างคะพรุ่งนี้ โอ้ น่ารักมากนะคะ แล้วก็วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนั้นเราจะมีนักร้องตัวแม่ตัวมัมตัวมารดานะคะ ของวงการลูกทุ่ง กระแสดีไม่มีตกเลยทีเดียว กับลำไยไหทองคำนะ ใครจะมาดูลำไยบ้างคะ โอ้ยหลายคนเลยเนาะเออน่ารักนะ ก็เดี๋ยวมารอชมกันได้เลย ทีมลำไยขอดูมือหน่อยทีมลำไย ใครทีมแดนเซอร์บ้าง เราพวกเดียวกันค่ะ รอดูแดนเซอร์ลำไย เอวดีเอวหวานนะอยากดูนะอ่ะจะทีมแดนเซอร์หรือทีมลำไยเดี๋ยวมารอชมกันนะ วันที่ 16 พฤษภาคมรอบเวลา 16 นาฬิกานะคะ และ 17 พฤษภาคม เรายังมีละครลิงประกิจโชว์ค่ะ มี 2 รอบ รอบเวลา 14 นาฬิกาและรอบเวลา 17 นาฬิกา มาชมกันได้พาลูกพาหลานมาได้เลย ความน่ารักของครอบครัวคุณประกิตนะคะ ตอนนี้เต็มหมดแล้วเนาะ มีตรงไหนที่แบบ แหว่งแหว่งเป็นเว้าๆอยู่ไหมเก้าอี้ยังว่างเผื่อจะให้แม่ๆได้นั่งเพิ่มนะคะ ลองเช็คให้พี่อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ 18 พฤษภาคมค่ะ ปิดท้ายเทศกาลเที่ยวงานวัดอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้นะคะ พบกับวงดนตรีสตริงยุค 80 วง Macintosh นะ ใครเป็นแฟน Macintosh บ้างมีไหมเนี่ย อุ้ยหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวมารอชมกันได้นะ